อ่าเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TNreview นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิว จี อี บี ศูนย์ หนึ่ง กับ GLDศูนย์ หนึ่ง นะครับผมเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะวันที่สิบนะฮะซึ่งวันที่ผมถ่ายนี่คือวันที่สิบนะโอเคเราจะมาดูกันที่กล่อง GLDศูนย์ หนึ่ง กันดีกว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยโอ้โหพี่ซื้อกล่องเดียวแล้วมันจะเหมือนทีดีเลยไหมบอกเลยว่าไม่นะครับเพราะว่า GLDศูนย์ หนึ่ง ที่เป็นกล่องธรรมดานี่มันมีสามสิบเจ็ดใบครับแน่นอนว่าเล่นไม่ได้เลยแน่นอนเดี๋ยวจะมาดูกันว่าไอ้ข้างในเนี่ยต่างกันจาก แอล ดี Full Option ยังไงนะครับผมแกะก่อนโอเค แกะออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งในกล่อง แอล ดี กล่องนี้พิเศษอย่างนึงคือมันแถมการ์ดจาก จี เอฟ ซี ศูนย์ หนึ่ง มาทั้งหมดสิบกว่าใบอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็นับดูว่าเดี๋ยวนับอีกทีแล้วกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใบครับ จี เอฟ ซี ศูนย์ หนึ่ง ทั้งหมดสิบสามใบถ้าสำหรับใครที่อยากดูพวก A ผมกับพี่จอร์จเคยทำมาไหนไว้ก่อนนะ นี่อ่า เจ้าตัวนี้ก็กดไปตรงตัว i บริเวณนี้นะครับผม ส่วนเจ้าพวกนี้เจ้าพวกนี้ก็ตัว i บริเวณนี้เช่นกันนะครับ ครับ GLDศูนย์ หนึ่ง แบบประหยัดนี้ต่างกันยังไงอย่างแรกเลยคือ Blaster Dark Diablo สองใบครับ แล้วก็มังกรทมิฬ Phantom Blaster Diablo สองใบเช่นกันครับผม แล้วก็ จอมเวทจอมเวททมิฬผู้ยิ่งใหญ่ แบทแฮมคาแหละโอเคสองใบครับ คือเอาง่ายๆไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่อยู่ใน GLD ทั้งหลายเนี่ยอย่างเงี้ยพวกมาฮาพวก แม็กลีพวกโดลินพวกอะไรเงี้ยครับให้มาอย่างละสองใบหมดเลยคือซื้อกล่องเดียวนี้เล่นไม่ได้แน่แน่นอนแน่นอนนะ ส่วน ก็คือผมก็มาแกะให้ดูนะไม่เชิงรีวิวนะครับเพราะว่าก็เออแต่แต่ส่วนพวก trigger นี่ให้มาสี่นะครับ อ่ะ trigger ให้มาสี่ปึ๊บแต่นอกนั้นให้มาอย่างละสองหมดเลยยกเออตัวเริ่มนี้ให้มาตัวหนึ่ง ปึ๊บถ้าสำหรับใครที่อยากดูคลิปรีวิว skill เต็มๆก็ตัว i บริเวณนี้หรือไม่ก็ก่อนจบคลิปมันจะมีไอช่องสี่เหลี่ยมๆอ่ะอ่านั่นแหละเดี๋ยวผมจะแปะไว้นั่นให้ดูแล้วกันครับโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนรีวิว จี อี บี ศูนย์ หนึ่ง นะ